นี่ของน้อง พี่คงหมดหน้าที่แล้ว
ขอบคุณพี่มากๆนะครับ พี่เป็นคนดีจริงๆป้าฝากของไว้ไม่ผิดคน
มันเป็นคำขอครั้งสุดท้ายของพ่อน้อง พี่ก็ต้องทำตามสัญญา
ครับ
พี่ว่าน้องอยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัย นี่นำบัตรรองเดช ท่านดูแลคดีพ่อน้องอยู่ เออน้อง น้องพอจะเล่าที่ไปที่มาของเหรียญนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ตัวนี้ไม่ขายเหรอวะ
ข้าอยากกินต้มยำพุงปลาคราวหน้าค่อยว่ากัน
พี่เสียจัวมาทำไงดีอะวันนี้ครบกำหนดส่งเงินต้นด้วยอะ
แกไปรับหน้าก่อน แล้วขอผัดเสียบอีกสักงวด
สวัสดีจ้าเสีย
วันนี้คงพร้อมเคลียร์หนี้ให้อัวเลยใช่ไหม
เออยังไม่มีเลยจ้ะเสียถ้ายังไงเนี่ยฉันขอผัดไปอีกสักเดือนได้ไหมจ๊ะ
พี่พี่ผัดพวกเรามาสองครั้งแล้วนะครับ ครั้งนี้คงไม่ได้อะ
เออ
เฮ้ยแม่มึงมาดูอะไรนี่เร็ว
มีอะไรล่ะพี่แจ้ง
เหรียญมันอยู่ในท้องปลา
เฮ้ย
แล้วเหรียญทองก็เป็นแค่เงินต้นกับดอกเบี้ย ของลุงแจ้งกับเมีย
แล้วไงต่อ
ป้าเคยเอาไปเสนอขายให้แปะแต่แปะไม่ซื้อ วันต่อมา ป้าเอาไปเสนอขายให้กำนันไพศาล กำนันไพศาลก็ไม่สนใจ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าเสี่ยจะมานำเสนอขายเหรียญโบราณนี้ให้กับผม
อัวขายให้ใครก็ได้ที่อยากจะครอบครองเหรียญนำโชคชิ้นนี้
อืม แล้วทำไมเสี่ยไม่เก็บไว้ใช้เอง
แล้วตกลงว่ายังไง สนใจไหม
ผมขอคิดดูก่อน
ความจริงแล้ว ก็มีคนมาติดต่ออัวเอาไว้แล้ว ให้ราคาสูงมากกว่าใคร แต่ติดที่อีเป็นคนต่างชาติ อัวตั้งใจที่จะขายให้คนไทยด้วยกัน แต่ในเมื่อกำนันไม่อยากได้ อัวก็ขอตัว
บังเอิญผมเดินทางไปต่างประเทศ ผมก็ไม่รู้อะไรอีกเลย จนกระทั่งป้าเสียครับ
พี่เสียใจด้วยนะน้อง แต่พี่ว่าตอนนี้ที่นี่ไม่ปลอดภัย น้องควรไปจากที่นี่ เพราะพวกมันก็กำลังตามหาเหรียญนี้อยู่ด้วย
ครับพี่ เดี๋ยวผมโทรหาแปะให้มารับดีกว่า
ดีครับ
ไม่รับสายแล้วครับ
พี่ไม่อยากให้คนอื่นต้องเดือดร้อนไปกับพี่ ถ้างั้นพี่ไปก่อนนะ ดูแลตัวเองด้วย มีอะไรก็โทรหาพี่
ขอบคุณครับ เดี๋ยวก่อนครับพี่ ผมคิดว่าผมเอาเหรียญคืนไว้ที่พี่จะปลอดภัยกว่าครับ
จะดีเหรอ
คงดีกว่าอยู่กับผม ผมเชื่อใจ ฝากไว้ที่พี่ก่อนแล้วกันนะครับ ให้จับคนร้ายให้ได้ก่อน ค่อยว่ากันครับ
แต่ยังไงเหรียญนี้ก็เป็นของน้อง
ครับ
บัคกะบูอินเตอร์